สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ โอ้ เดินขึ้นบ่อมาเมื่อกี้ลื่นครับพี่น้องพาพี่น้องมาชมรถขุดค่าย kobelco ครับ kobelco sk200-1 หรือว่า Mark ทรี นะครับ นานๆจะเห็นครับนานๆจะเห็น Mark ทรี ตัวสองร้อยหน่อย ถือว่า โอ้จัดเต็มครับ ตัวนี้ Fuso ครับ Fuso นะพี่น้อง FUSO Fighter นะตัวนี้ น่าจะสองหนึ่งศูนย์นะครับ หก เอ็ม หกหนึ่ง โอ้ เอา เจอตอตะเคียนเปล่า สำหรับอ่า Mark ทรี หรือว่า sk200 รุ่นหนึ่งนี่ใช้เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ อ่าหกสูบเทอร์โบตัวนี้น่าจะเป็น หก ดี น่าจะเป็น หก ดี สิบสี่ นะ โอ้ เจอตอไม้อะเอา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  ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้ใส่เยอะครับเป็นงานเหมานะ งานเหมาต้องใส่เยอะหน่อย มีโหลดนิดๆครับ แหมทำสีฟ้าเนี่ยสวยดี หรือว่าสีโกเบนี่นะครับโกเบ Mark สิบ โอ Mark ทรีก็ยี่สิบปีขึ้นนะครับ อ่ะ ไฟเตอร์ ใส่เยอะด้วยครับ เรียบร้อยครับ เอาแรงครับ <laughs> โอ้ไหวครับ โอเคครับผ่าน โอ้แรงดีครับแรงดี คนขับก็มือใหม่ครับ มือใหม่เลย เครื่องมิตซูบิชิน้ำหนักอยู่ที่ยี่สิบตันนะ ก่อนก็ไม่หนักเท่าไหร่ Mark ทรี roller เจ็ดตัว carrier สองตัว เห็นว่าซื้อมาสี่แสนนะพี่น้องนะ แต่ว่ามาทำเยอะ ซื้อมาสี่แสน ทำไปอีกสี่แสน อ่า เดี๋ยวดูว่าเขาเดินมาทำเวลาเดินนี่จะโหลดหน่อยครับ ปุงกีก็ โอ้ปุงกีก็แน่นดีอยู่ น่าจะศูนย์จุด ปุงกีน่าจะศูนย์จุดแปดห้าครับ โอเคครับทำทางก่อนพี่น้องนะ โอ้รถดำนี่ สามหกเจ็ด เจ็ดแปดคันนะครับ ถึงเอาอยู่ โอ้เขาทำ ระบบระบายความร้อนดี ถือว่ารถขุดในตำนานนะ ตัวสองร้อยเนี่ยหาดูยากพี่น้อง Mark Two Mark Three นี่ โอ้ฝุ่นกระจาย บดอัดนะครับ เอ๊ถ้ามีรถรถแทรกเตอร์นั่นสบายเลย มีโหลดนิดนึง เดี๋ยวจะเอาช่างมาจูนใหม่ครับ โอ้ซื้อมาสี่แสนแต่ว่ามา แกบอกว่าทำทำไปทำมาเกือบล้านนะพี่น้องนะ <laughs> วันก่อนผมเปิดเจอนะรุ่นนี้แหละครับแต่ว่าสีเหลืองนะเก่านอกเลยอยู่มันแปดสิบ แปดสิบแปดนะพี่น้องนะน่าจะไปแล้วครับอยู่อยุธยา รถสองร้อยเวลาเก่าๆก็ราคาจะถูกกว่ารถเล็กนะครับ เพราะว่าการดูแลรักษายาก นะครับ ยิ่งตัวนี้นี่เครื่องหกสูบแล้วก็ เก่าด้วยก็ กินน้ำมันครับ เนี่ยเวลาเดินนี่โหลดนะพี่น้อง เวลาเดินนี่เปลืองน้ำมันมากครับ เดี๋ยวเอาดินไปใส่ เสริมอีก เอาดินแข็งไปใส่ก่อนครับพี่น้อง คนขับมือใหม่ครับก็อาจจะไม่ฟืดฟาดเท่าไหร่ เดินบทนะครับ บททาง อ่ะคุยกันก่อน นี่ครับ จริงๆแล้วลักษณะการขุดดินขายนะครับหรือว่า โยกย้ายได้สะดวกนี่เหมาะก็ร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่เจ็ดสิบร้อยเนี่ยพี่น้องนะ ถ้าเจอสองร้อยนี่โยกย้ายลำบาก ไหนจะน้ำหนักเกินนะครับ เมื่อกี้คุยเจ้าของบอกโอ้พี่เอ้ยโยกย้ายลำบากมาก นะครับ มันหนักมันหนักมันเยอะ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่น้องรอสักครู่ก่อนนะ นี่ครับ จะเปิดบ่อใหม่ น่าจะเจอมีน้ำด้วยครับ จะเจอของดีไหม อ่ะโอเคเดี๋ยวพาไปดูดั้มกันครับ นี่ครับ Rocky พี่น้องนะ สายแข็งบุรีรัมย์ โอ้แต่งจริงแต่งสวย อ่า <laughs> นี่ครับ สายลุยสายลุย อ่าไฟโชว์ เดี๋ยวพาไปดูทีละคันนะครับนี่ Rocky อ่า ดูโอ้ สวยๆงั้นครับ นี่ดู เอ็น พี อาร์ พี่น้องนะ แต่งซิ่งมากเลยคันนี้ โอ้ขายบ่ขายบ่ ขายไหม โอ้ชอบอ่ะเนี่ย โอ้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> อ่ะ นี่ครับ โอ้ เอ็น พี อาร์ ซิ่งครับ ทีมงานอุดมทรัพย์ เครื่องเดิมนี่ เฮ้ยแรงเนี่ย ขึ้นบ่อไว้นะ ดันเอานี่ โอ้ ใช้เกียร์ล็อกไหมใส่เกียร์ล็อกนี่ โอ้ใส่เกียร์ล็อกเด้อขึ้นสบายเลย อ๋อเดิมเดิม เฮ้ย ถอดออกเนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่ฝาครอบ ฮะ เจ็ดพัน ซื้อที่ไหน อ๋อ ของแท้นี่นี่ ของของแท้เนาะ อ่าคุยกับน้องหน่อย เอฟ ซี พี่ไหมเนี่ย เอฟ ซี พี่เปล่า เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์ไป <laughs> อ่ะ เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี โอ้แต่งสวยนะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ค่อยแรงเพราะเกียร์เดิม นี่ครับแม่จัดจ้านใช้ได้เลย จัดเต็มสูบ อืม ว่ากันไปนะ เอ็น พี อาร์ เนี่ยสวยดีครับ อ่ะ โอ้ซับอำนวยคันนี้ร็อก นี่ร้อยเก้าห้านะครับ เดิมๆกระบะก็ ตัวนี้มันจะกระบะอลูมิเนียม นี่โอ้ยเต็มไปหมดพี่น้องเลย รอสองร้อยทำทางก่อน เพราะว่าเขาใส่เยอะ อ่ะดูร็อกแล้วก็มาดู อิสุเดก้า อืม คุณกระจายพี่น้อง นี่ครับ โอ้อันนี้ก็จัดจานกันนะ นี่ก็เดก้าอิสุเดก้าสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ แล้วก็ฮิโน่โอ้ฮิโน่ยางเก้าปีกนกเนี่ย ตัวนี้ใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะได้เลย <laughs> อ๋อ เดี๋ยวจะลุยเอาพาไปดูบ่อพี่น้องนะตอนนี้ Rocky ลงไปแล้ว ดูว่าจะขึ้นไหวไหม พาไปดูบ่อหน่อย
พี่พี่พี่เนี่ยถ่ายคันนี้พี่แรงนะคันนี้นี่
เดี๋ยวดู Rocky จะขึ้นไหวไหมพี่น้อง แต่ว่าบ่อใหม่
ไอ้อย่างงี้ไอ้ไม่เห็นไปใกล้ๆหน่อยนะ
เห็นป่าเห็นอยู่ ผมขยายได้ดิ
ใกล้หน่อยนะ
ขอไป เอาถ่ายคนเดียวให้หมดเลยนะจากคันนี้ใครก็ชนใหม่แล้ว
ดูว่าจะขึ้นไหวไหม โอ้มีทรายด้วยครับมีโคลนด้วย นี่แต่ง วี ไอ พี เลย พระคุณพ่อแม่ หรือว่าแต่งซิ่งเลยนะครับ เจ้าร็อกคันนี้ อ่าทีมงานจากบุรีรัมย์ครับ โอ้สายโหดสายด่วน เอา เป็นสายด้วยนะ โอ้ทั้งทรายทั้งไม้ครับ เจอกับ Mark Three หน่อย เป็นรุ่นสองร้อยเลย จริงแล้วก็ ไม่เหมาะสำหรับอย่างนี้นะพี่น้องนะตัวสองร้อยนี่ค่อนข้างจะสดเยอะ โอ้ทรายล้วนๆเลยครับ ทรายแดงเลยตรงนี้ ถือว่างามครับ จัดเต็มกล่องครับงานนี้งานเหมาครับ เอาร้อยเก้าห้าไหวไหม เอาเหยียบเลย โอ้แรงครับพี่น้องแรงเฟืองท้ายได้เกียร์ได้ โอ้สบายครับ โอ้อัดประมาณเจ็ดตันแปดตันนะครับ โอเคครับผ่าน เดี๋ยวจับตาดู เอ็น พี อาร์ ว่าจะไหวไหม อ้าว ก็วิดีโอชุดนี้สิบสี่นาทีผมชาติเจริญทรัพย์ พาพี่น้องมาดูการเปิดบ่อใหม่ของ sk200-1 รุ่นห้าครับหรือว่า Mark สาม นะครับใช้เครื่องยนต์มิตซูบิชิ หกสูบนะครับมิตซูบิชิหกสูบเทอร์โบอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
น่าจะมีปลาไหลไหม
มีเอียนบ่ ปลาไหลกับเอียนนี่คือกันบ่ เอา เอา ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ